เพื่อนๆรู้ไหมว่าแสตมป์ตลกที่แพงที่สุดในโลกเริ่มต้นจากความผิดพลาดเล็กๆแต่กลับมีมูลค่าสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด คุณวิลเลียมโทมัสโรเบเนี่ยค่ะซื้อแสตมป์รุ่นนี้จากที่ทำการไปรษณีย์เพื่อมาส่งจดหมายจำนวนหนึ่งแผ่นซึ่งแสตมป์รุ่นนี้ค่ะจำนวนหนึ่งแผ่นเนี่ยมีทั้งหมดหนึ่งร้อยดวงราคาหน้าดวงเนี่ยดวงละยี่สิบสี่เซนต์ค่ะแต่เขาอะสังเกตเห็นความผิดปกติว่าภาพเครื่องบินที่อยู่บนแสตมป์เนี่ยถูกพิมพ์กลับหัวเขาจึงกลับไปที่ไปรษณีย์เดิมค่ะเพื่อขอซื้อแสตมป์ที่มีภาพเครื่องบินกลับหัวแบบนี้อีกแต่พอทางเจ้าหน้าที่ทราบเรื่องเท่านั้นแหละค่ะจึงได้มีการขอซื้อแสตมป์คืนแต่คุณโรเบเนี่ยค่ะก็ไม่ได้นำมาคืนให้หรอกเขาจึงถือเป็นผู้ค้นพบแสตมป์ตลกดวงนี้เป็นคนแรกของโลกเลยค่ะและหลังจากนั้นไม่นานค่ะเขาก็ได้ขายแสตมป์ดวงนี้ต่อให้พ่อค้าคนกลางในราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ค่ะทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นเศรษฐีย่อยๆในยุคนั้นเลยนะคะและถ้าเราคิดว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ในยุคนั้นเนี่ยก็ว่าเยอะแล้วนะคะถ้าเทียบกับปัจจุบันเนี่ยมูลค่าของแสตมป์ดวงนี้อาจสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญสหรัฐหรือเทียบเป็นเงินไทยประมาณ สามพันเจ็ดร้อย ล้านบาทเลยค่ะและครั้งล่าสุดที่มีการประมูลแสตมป์ดวงนี้เนี่ยค่ะมีการประมูลจบลงไปที่ สี่ล้านแปดแสนหกหมื่น เหรียญสหรัฐหรือราวๆหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทค่ะสิ่งที่ทำให้แสตมป์ชุดนี้มีมูลค่ามหาศาลค่ะคือความผิดพลาดที่เกิดจากการพิมพ์ที่หายากมากๆในยุคนั้นเลยค่ะจึงทำให้กลายเป็นแสตมป์ในฝันของนักสะสมทั่วโลกเลยค่ะและนี่คือเรื่องราวของ The Inverted Jenny แสตมป์ตลกที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลกและถ้าเพื่อนๆอยากอ่านบทความฉบับเต็มเพื่อนๆสามารถเข้าไปอ่านได้ที่เว็บไซต์ lecturebook ได้เลยนะคะ